สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงเลี้ยงนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทรงเปิดงานวันนิทรรศการวิชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพระราชทานเกียรติบัตรแก่สถาบันการศึกษาต่างๆ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการนำเสนอผลการวิจัยและองค์ความรู้ใหม่ๆจากสถาบันการศึกษาและหน่วยงาน ทั้งในและนอกกระทรวงกลาโหม จาก ยี่สิบเจ็ด หน่วยงานรวม เจ็ดสิบสี่ ผลงานอาทิ ความสำเร็จในการนำส่งดาวเทียม ทีออส สอง ดาวเทียมสำรวจโลก และการเพิ่มความมั่นคงทางสภาวะอวกาศของประเทศไทย ด้วยเทคโนโลยีดาราศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำเสนอการต่อยอดงานวิจัยและทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจของผลิตภัณฑ์โปรตีนทางเลือก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำเสนอการพัฒนาคลังคัมภีร์ใบลานดิจิทัลจังหวัดน่าน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนำเสนอหน้ากากผ้าแสดงผลผู้สวมใส่ที่มีอุณหภูมิสูง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนำเสนอนวัตกรรมการวิจัยเกษตรมูลค่าสูงด้วยเทคโนโลยี สำหรับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านำเสนอผลงานวิจัยอาทิ การออกแบบระบบปั๊มน้ำอัตโนมัติด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ การใช้ไคว้เป็นยีสต์ในการผลิตเบียร์การพัฒนาเสบียงรบประจำบุคคล จากผลผลิตทางการเกษตร งานวิจัยระหว่างโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากับศูนย์วิจัยสหวิทยาการเฉลิมพระเกียรติ ห้ารอบ พลเอกหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่สามารถนำไปต่อยอด และเป็นประโยชน์ต่อสังคมวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี ส่วนโรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์นำเสนอผลงานวิจัยการผลิตและการตรวจสอบคุณภาพของผงเลือดไก่ครบส่วน โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้อาจารย์และนักเรียนนายร้อย สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ผ่านกระบวนการวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อสถาบัน กองทัพบก และประเทศชาติ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ในงานประชุมวิชาการและจัดแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตร ภายใต้หัวข้อ Agritech and Innovation Moving Forward from Local to Global ซึ่งสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของการจัดตั้งสวก.โอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดสุดยอดกาแฟไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกรมวิชาการเกษตร และพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดรางวัลโครงการวิจัยดีเด่น รางวัลนักวิจัยด้านการเกษตรดีเด่น รางวัลนักเรียนทุนสวก.ที่มีผลงานวิจัยด้านการเกษตรดีเด่น และรางวัลผู้ประกอบการสวก.ดีเด่น ในการนี้คณะกรรมการและคณะผู้บริหารสวก.น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องพ่นสารชีวภัณฑ์แบบนั่งขับสำหรับใช้ในการผลิตผักปลอดภัยเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการภายในงานซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลิกโฉมเกษตรสู่ตลาดสากลด้วย หก เมกะเทรนด์เปลี่ยนโลกโดยแบ่งเป็น สี่ โซนหลักได้แก่นิทรรศการเทิดพระเกียรติและเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ไทยในการสนองพระราชดำริด้านการเกษตร นิทรรศการ ยี่สิบ ปี สวก.และ อาด้า อวอร์ดส์ จัดแสดงผลงานวิจัยเด่นของสวก.ภายใต้แนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ อาทิ Smart Farm for Future Agriculture และ Food for Future นิทรรศการ หก เมกะเทรนด์เปลี่ยนโลก นำเสนองานวิจัยที่ร่วมขับเคลื่อนและพัฒนาภาคเกษตรไทย เทคโนโลยีน้ำแข็งโอโซนหรือ Slurry Ice สำหรับยืดอายุการเก็บรักษาสัตว์น้ำ ภายในงานยังมีปาฐกถาและการบรรยายพิเศษอาทิ ภาพรวมผลกระทบที่มีต่อภาคเกษตรและการเตรียมรับมือของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นวัตกรรมอาหารไทยสู่ความมั่นคงอาหารโลก ซึ่งงานยังเป็นการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชน นักลงทุน ผู้ประกอบการและนักวิจัยได้พบปะกันเพื่อสัมผัสผลงานวิจัยจริงก่อนนำไปต่อยอดเชิงธุรกิจต่อไป
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาเจ็ดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปดร้อยสี่สิบเอ็ด คนทั้งนี้มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีแบ่งเป็น ห้า คณะประกอบด้วยคณะพยาบาลศาสตร์คณะสาธารณสุขศาสตร์คณะรัฐศาสตร์คณะบริหารศาสตร์และคณะนิติศาสตร์ สำหรับพระโอวาทที่พระราชทานแก่บัณฑิตมีความว่า เป้าหมายในการพัฒนาบัณฑิตคือต้องเรียนรู้ให้เกิดปัญญาในตนเองสามารถทำอะไรได้คิดอะไรเป็นและเห็นคุณค่าสังคมมุ่งเน้นในการพัฒนาด้านคุณภาพมนุษย์และสังคมการพัฒนาด้านการศึกษาเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนและสำคัญยิ่งไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐานบ้านเมืองใดที่มีความมั่นคงในด้านต่างๆที่ดีจะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคงได้นอกจากวิชาความรู้ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนจำเป็นต้องมีก็คือวินัย วินัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บุคคลมีระเบียบแบบแผนที่ดีทั้งกายและใจพร้อมสามารถประพฤติตนปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จและความเจริญได้ซึ่งจะทำให้สังคมเกิดความสงบและเป็นระเบียบเรียบร้อย บุคคลผู้มีความรู้มีวินัยจึงเป็นผู้ที่สามารถนำพาตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติให้บรรลุถึงความเจริญและความมั่นคงอันวัฒนาถาวรต่อไปได้
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสภามหาวิทยาลัยมีมติมอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านนวัตกรรมการจัดการภาครัฐแก่องคมนตรีโดยมีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากสาขาต่างๆจำนวน สิบสี่ คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน โอกาสนี้มอบโอวาทความว่าปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆได้พัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีเหล่านั้นสามารถเป็นประโยชน์ได้อย่างยิ่งแก่การพัฒนาชาติบ้านเมืองในทุกๆด้าน บัณฑิตในฐานะที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจึงควรจะได้เป็นกำลังสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์แก่กิจการงานต่างๆอันจะช่วยเสริมสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมือง ในขณะเดียวกันแต่ละคนก็ต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถสูงขึ้นกว้างขวางขึ้น และให้เท่าทันเทคโนโลยี ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ถ้าทำได้ดังที่กล่าว บัณฑิตก็จะเป็นผู้สามารถสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่ตนเองแก่สังคมและประเทศชาติได้อย่างยั่งยืนแท้จริง
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ